คำใหญ่ๆเลยจ้า ไก่ ตอนนี้ตัวอัด พริกแต่พริกไม่เผ็ดเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ไม่ได้กินนานและนมเบื้องญวนเด้อจ้า แล้วก็มีแจมปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะไก่วุ้นเส้น แล้วก็ปอเปี๊ยะปูอาร์ตเด้อจ้า เห็นใกล้ๆกันก็เลยซื้อมา มา หิว หนูนาไม่ได้กินนานแล้ว เลยอยากกิน อันนี้น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ อันนี้น้ำจิ้มเขาบอกให้ราด เราก็ ราด อุ้ยช้อนน้อยน่ารักตะมุตะมิ เอาราดลงไป กินเลยจ้ะ หิว ราดทีละหน่อยนะ หนูนาไม่รู้ว่ามันยังไง เจาะ เจาะ เจาะเลย ก็ลองร่ำทำเพลงแล้ว ข่อยหิว ชอบกินอยู่แต่ จะให้กินบ่อยๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่นานๆที คำใหญ่ๆเลยจ้า ต้องราดแบบ ออกเปรี้ยวๆ อันไหนปูอาร์ต อันไหนไก่ อันนี้น่าจะเป็นปูอาร์ต อันนี้ไก่ ไก่ อันนี้ปูอัด แซ่บ อร่อย อร่อยทั้งสอง พริกแต่พริกไม่เผ็ดเนาะ มันต้องกินพริกเผ็ดไหม กระเบื้อง ขนมเบื้องยวน หนูนาก็ไม่รู้ว่ามันต้องกินเผ็ดไหมอ่ะ แต่อร่อยอ่ะ อร่อยเลยแหละ ซิมไหม อยากกินอะไร อันนี้อาจจะไม่อิ่มเพื่อนๆแต่ตามด้วยมาม่ากันแหละ อือหือ นานที่กิน แซ่บ พริกไม่เผ็ด คนบ้าอะไรกินได้ของเผ็ด อือหือ สมมติ โอเค มีแตงหลงอยู่ไหม ก็มีหมดแล้ว ลาด พักหน่อย สำหรับหนูนาต้องแบบพักเยอะๆ
อืม
เผ็ด อร่อยอยู่ อืม ไม่รู้นะว่าอร่อยมันเป็นยังไงแต่คือมันก็กินได้อะเพื่อนๆแบบ แต่อร่อย มันก็อร่อยอยู่นะ อันนี้ตาเลี่ยนดี มันจะออกแนวหวานๆ ไม่จิ้มเยอะเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำจิ้มเยอะ แม้กระทั่ง น้ำจิ้มนม ลูกชิ้นอ่ะ อร่อย เขาทำอร่อย แต่อมน้ำมันไปหน่อย ไม่ไหวแล้วเลี่ยนละ กินน้ำ หนูนาจิลาแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า คลิปสั้นๆง่ายๆเนาะวันนี้ สวัสดีจ้า